แล้วเรียกร้องโพธิสัตถา เข้าสู่ฐานา ตี้ลับบ่ป่อย แล้วว่าตูขอ อย่าเล่าบอกถ้อย ว่าตั๋วฟันแตงหญ้ายักษ์ หกคำนี้ขา จักหื้อให้นัก เป๋นก้าจ้างสินบน กำมารก็ฮับว่าข้านี้จ๋น กั๋นจักประดลประทานปั๋นหื้อ ว่าเป๋นสัจจะ อย่าไปด้านดื้อ กั๋นได้มามือเดี๋ยวนี้ ก็บ่บอกใผ อวดอ้างกล่าวจี๊ ว่าตั๋วข้าฟันแตง หกองค์ปี้น้องก็ฮีบจัดแจ๋ง หาคำแดงหกปันมอบให้ แล้วกลับเมือเพชรทูลคราบไหว้ กับพระบิดากล่าวจี๊ ว่าหมู่บุตต๋าพวกข้าวันนี้ ปากั๋นแอ่วเล่นตังปวง ไปปะใส่ยักษ์ตี้ต้นตาลหลวง หมู่ข้าตังปวง ปากั๋นฮบฆ่า กิ้งต๊าวต๋าย นอนหงายแผ่หน้า แล้วฮีบกลับมาบอกต๊าว โลหิตแดงยังบ่ตันยาว ติดดาบกล้าปามา ว่าผ่อดูเต๊อะ ต๋ามเครื่องสัตถา เลือดยักษ์ปาลา ติดมาบ่แห้ง